ปูตินและสีจิ้นผิงเร่งให้ความช่วยเหลือตุรกีและก็ซีเรียนะคะ ส่วนประธานาธิบดีโจไบเดนก็เร่งให้ความช่วยเหลือตุรกีด้วยเช่นเดียวกันในฐานะของพันธมิตรนาโต้ค่ะเช้าวันนี้นะคะ ความช่วยเหลือจากรัสเซียค่ะ เดินทางถึงที่เกิดเหตุเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยในเช้าวันนี้ค่ะสำนักข่าวต่างประเทศทั้งสื่อกบไทม์นะคะ อาร์ ที แล้วก็ทัสค่ะ รายงานนะคะว่าความช่วยเหลือจากนานาประเทศเนี่ยแหละค่ะหลั่งไหลถึงตุรกีแล้วนะคะ หลังจากที่เมื่อวานนี้ค่ะเกิดเหตุได้ไม่นานนะคะ ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินก็ได้ยกหูหาทั้งประธานาธิบดีอัสซาดนะคะแห่งซีเรีย แล้วก็ประธานาธิบดีเออร์โดกันแห่งตุรกีนะคะพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือเร่งด่วนค่ะ โดยรัสเซียเองนะคะได้ส่งเครื่องบินนะคะบรรทุกสิ่งของความช่วยเหลือทั้งหมด สี่ ลำนะคะ เจ้าหน้าที่กว่า หนึ่งร้อย นายค่ะ พร้อมทีมสุนัขดมกลิ่น สุนัขกู้ภัยนะคะ เจ็ด ทีมด้วยกันค่ะ เดินทางไปยังสถานที่เกิดเหตุนะคะ แล้วก็เช้านี้มีรายงานว่าถึงสถานที่เกิดเหตุเป็นที่เรียบร้อยแล้วละค่ะ ส่วนช่วงค่ำๆนะคะ ทางด้านของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงก็ได้ส่งสารแสดงความเสียใจไปยังทั้งตุรกีแล้วก็ซีเรียด้วยละค่ะ พร้อมทั้งจีนเองก็จะส่งความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนไปให้ทั้งสองประเทศด้วยละค่ะส่วนทางด้านของโจไบเดนนะคะเช้านี้ค่ะก็ได้ให้ความช่วยเหลือตุรกีนะคะ โดยยกหูหาผู้นำค่ะประธานาธิบดีเออร์โดกันนะคะไบเดนก็บอกว่าพร้อมที่จะส่งความช่วยเหลือให้กับตุรกีโดยทันทีเช่นเดียวกันค่ะ โดยสารของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยนะคะก็ได้กล่าวแสดงความเสียใจไปยังประธานาธิบดีตุรกีนะคะเออร์โดกันค่ะ แล้วก็ประธานาธิบดีอัสซาดของซีเรียตามลำดับนะคะสำหรับเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งรุนแรงของทั้งสองประเทศในครั้งนี้ค่ะ โดยในนามของรัฐบาลจีนประชาชนจีนนะคะ แล้วก็ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อเหยื่อ แล้วก็แสดงความเห็นใจต่อครอบครัวผู้เสียชีวิต แล้วก็ได้รับบาดเจ็บอย่างจริงใจค่ะ แล้วก็เชื่อว่าภายใต้การนำของประธานาธิบดีตุรกีแล้วก็ซีเรีย รัฐบาลแล้วก็ประชาชนจะสามารถเอาชนะผลกระทบจากภัยธรรมชาติในครั้งนี้ได้โดยเร็วนะคะ ล่าสุดนะคะ ยอดผู้เสียชีวิตก็อยู่ที่ สองพันสามร้อย รายแล้วนะคะ แล้วก็บาดเจ็บ หนึ่งหมื่นสี่พัน รายค่ะ ก็เหตุการณ์เกิดขึ้น สอง ครั้งนะคะ ภายใน สิบสอง ชั่วโมงเองค่ะ ครั้งแรกเนี่ยเอ่อเหตุแผ่นดินไหวอยู่ที่ความแรง เจ็ดจุดแปด ริกเตอร์นะคะ แล้วก็ครั้งที่สองอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า ริกเตอร์ค่ะ โดยเออร์โดกันเองนะคะ ก็บอกว่าแผ่นดินไหวครั้งนี้เป็นภัยพิบัติที่รุนแรงที่สุดตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ค่ะ ครั้งนั้นมีผู้เสียชีวิตไป สามหมื่นสองพัน รายนะคะ เออร์โดกันเองก็พร้อมให้ความช่วยเหลือเต็มที่ค่ะ ส่งเจ้าหน้าที่เกือบเกือบหมื่นนายนะคะ แล้วก็ทหาร หนึ่งพัน นายค่ะ พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือกู้ภัยในเหตุครั้งนี้ล่ะค่ะ